สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ ลายไม้รอบคันค่ะคันนี้ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลอีกต่างหากนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ค่ะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ไม่แพงนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ